รายการ รายการ แอบมาถ่ายเจเจ เจเจยังไม่ได้กินข้าวเจเจเอาขนมกันเลย
ไม่ใช่ผัก
ผลไม
ผลไม้บิสมิลลาห์
้ เอาแตงโมไปฝากด้วยดิ
ไม่เอาเจเจก็ไม่อิ่ม
อู้เจเจขี้เหนียววันไหน
ช่วงนี้ตัวมันตัวเผือกได้ปะ เดี๋ยวหิวโมโหนะมึง
อันนี้ก็จะเป็น
อ่านี่หนึ่งร้อย
ขนมหวานนะคะ
อ่านี่หนึ่งร้อย
อ่า อุ้ยขนมอะไร อุ้ยบิสมิลลาห์ <laughs> ตกมานี่
อันนี้ห้าร้อย อ่าอันนี้สิบห้า เอาเว้ย เป็นรายการแจกเงิน
สตรอเบอรี่ชีสเค้ก
เปล่ากูเอามาเพื่อที่ทะเล ที่มีแต่ผ้าเปียกให้มึงอยากเสลดก็ใส่ผ้าเปียกพวกกูสมัคร
เนี่ยอยู่เจแมน ข้างในปกติจะเป็นคาราเมลโอ้ย มันช็อกโกแลตอ่ะ
เออก็ช็อกโกแลต
ไม่เอาอยากชอบกินคาราเมลมากกว่า อืม
ทำเองที่บ้าน
ขี้เกียจ <laughs> ไม่ใช่ทำไม่เป็น
เอออะไรนะ